สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
วอจอย Channel ไม่ใช่ติงเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ ปรบมือค่ะ คุณใกล้
บ้าบอนะ
โอ้ยหยุดแล้วหยุดตั้งแต่ยังไม่พูดเลยว่าจะทำอะไร
จริงนี่ยังไม่ได้ดูด้วย
ทุกคนครับมาแล้วนะคะ
ก็คือหย่อน
กับเพลงประกอบซีรีส์กี่หมื่นฟ้า
กี่หมื่นฟ้าใช่แล้ว
นะคะ และแน่นอนนะคะผมถึงคิวของป๊อปปอ
ใช่ก็
ใกล้ใจจ้า
เพลงใกล้ใจนั่นเองนะคะทุกคนที่เราก็อาจจะได้ฟังกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ
ในซีรีส์เนาะ
ใช่ทุกคนวันนี้ก็คือเขาได้ปล่อยตัวเต็มมาแหละ
ถูกต้อง
เราก็ รีบมาเลย
ไป
อยากดูแล้วทุกคน
จริง
แต่ว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
จ้า
แล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคร
ครับผม
ับ ไปดูกันเลย
ตื่นเต้นอะ
เพราะเพลงดี
หล่อมาก อุ้ยยิ้มทำไม
เขาว่าความใกล้ชิดอาจทำให้ตกหลุมรัก
โอ้โห
ถ้าตกหลุมรักแล้วทำไงต่อ
ถ้าตกหลุมรักก็ทำไงอะ
ฉันเองก็ไม่รู้ รู้แค่ยังไม่ค่อยกล้าพอ
หล่อจังเลย
เหมือนว่าเราใกล้ กับตรง
ฟุ้งแบบชวนฝันมาก
นี้
ดีมาก
โอ้
แค่นั้นมันก็ดีกับหัวใจ
เฮ้ย
เธอไม่รู้สึก
ทิ้งสายตาแบบว่า
เป็นยังไง ว่ามันยังไม่พอ
มือสวยจังเลย
เธอจะเข้าไปใกล้ใจเธออีกนิดได้หรือเปล่า
หล่อมาก
เธอนั้นคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
เขินวะ
ไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
เธอมีคนตรงนี้ที่อยาก
น่ารัก
จะขอให้เปิดหัวใจ ระหว่างเราตอนนี้
โห
ยังไกลไป
ชวนฝันเกิน
นิด ถ้าว่าเปล่างั้นเราลองขยับมาได้ไหม
น่ารัก
ให้ใจได้ใกล้ใจ คงไม่มากไปใช่ไหมเธอ
อสอตาย
นะนะ
โอ้
นะ
งานสายตาแบบทิ้งสายตาช้อนอะไรอย่างงี้คือแบบฆ่ากันมาก
เหมือนว่าเราใกล้ แค่ตรงนี้ แค่นั้นมันก็ดีกับหัวใจ แต่เธอไม่รู้สึกบ้างหรือไง ว่ามันยังไม่พอ
เขิน
ถ้าจะเข้าไปใกล้ใจเธออีกนิดได้หรือเปล่าเธอนั้นคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้ามีคนตรงนี้ที่อยากจะขอให้เปิดหัวใจ ระหว่างเราตอนนี้ยังไกลไปนิดหรือว่าเปล่า งั้นเราลองขยับมาได้ไหม
ชวนฝันสุด
มาก
ใจได้ใกล้ใจ คงไม่มากไป
ปวดแก้มแล้วอะ
ใช่ไหมเธอ นะนะนะ
ๆไกลเกิน
โหน่ารักโอ๊ย โอ๊ย เคมีนี้มันอะไรครับเนี่ย พี่ตีน่ารักอะ เฮ้ย
เคมีที่ออุตามหา คืออันนี้ค่ะ
จบแล้วเหรอ ฮะแกจบแล้วเหรอฮะ
เราตอนนี้
โอ๊ยจะบ้า
ยังไกลไปนิดหรือว่าเปล่า
งุย
งั้นเราลองขยับมาได้ไหม
อ๋อ โอ้ย
ให้ใจได้ใกล้ใจ
พี่
พี่แอมอีก
แอม
ไม่มากไปใช่ไหม
แล้ว เฮ้ย
เธอ
ใกล้ไปอ่ะเนี่ย
ใกล้ดีมากไม่ใช่ใกล้ไปใกล้ดีมาก
โอเคโอเค
จบไปแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ป้าสองคนเสียอาการมาก
เหนื่อย ฟ้าเหนื่อยพอว่าฟ้าฮอป
ว่าหอบเหยินมากทุกคน
ยืมท่าติตีกัน
เหยินมาก
ปวดแก้มอ่ะเอาจริง น่าจะยิ้มทั้งเพลงเลยตั้งแต่เปิดมา
ยิ้มทั้งเพลงไม่ต้องมีอะไรมาก
เฮ้ย
สมบูรณ์แบบฟินเขินน่ารักชวนฝัน
เนาะ ชวนฝันมาก MV ชวนฝันมากคือมีแค่ป๋อนั่งอยู่ตรงนั้นแหละยิ้มไปยิ้มมาร้องเพลง
ร้องไปกับเซตไปกับฉากต่างๆไม่มีอะไรแต่เป็นเพลงที่แบบว่า
ใช่ ดีมาก หวานหวานเจี๊ยบ
หวาน หวานเจี๊ยบ
จริงถ้าจะก้าวไปใกล้เธออีกนิดได้ไหม งี้
เออ ได้
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย รอเลยโย
น้องบอกว่าไม่กลัว ทุกคนมันเขินจังแต่แบบว่า
จริง
คือป๋อเป็นคนเสียงแบบ พออ่ะเสียงละมุนเป็นเสียงแบบอบอุ่นอบอุ่นเนาะทุกคนแบบ
ละมุนเนาะเสียงละมุน
ดีใจที่ได้แบบได้ยินน้องร้องเพลงต้องบอกว่าเราเพิ่งเคย ติดตามน้องมาจากที่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในดูบันดิเลยแล้วก็รู้ว่าน้องได้เล่นซีรีส์อะไรอย่างงี้เนาะคือเราไม่ได้เคยรู้จักน้องมาก่อนหน้านั้นแต่ว่าก็ได้มารู้ตอนหลังนี่แหละว่าน้องเขาเคยประกวดรายการ
ใช่ ถูกต้อง
Last มาใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยก็คือแบบนี่ลองย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าที่น้องเคยร้องกับวงอะไรอย่างงี้ไว้ก็คือแบบน้องเป็นคนเสียงเพราะมากๆเลย
เสียงเพราะ
ใช่แล้วก็ เนี่ยแหละน้องเหมือนแบบได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วกันได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งอะไรเงี้ย
เนาะ จริงมันเลย
ก็ดีใจกับป๋อมาก
เนาะ
ที่ได้กลับมาร้องเพลง
และยิ่งแบบเราชอบนะที่แบบว่า พอมาเป็น character ของพันลีแล้วและได้มาถ่ายทอดอันเนี้ยมันก็เป็นแบบความรู้สึกเนาะกับตัวละครคนดูอย่างเราก็ยิ่งอินไง
อ่ะ เป็นความรู้สึก ใช่แล้วมันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกแบบที่มันละมุนละไมอะไรแบบเนี้ยแล้วพอมันฟังมันก็เคลิ้มเคลิ้มชวนฝันเขินเขินอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่ จริง จริง
มันก็แบบดีชอบ ไม่รู้ต้องอวยอะไรอีกเพราะว่าแบบดีจริง
เนาะ จริงแล้วแบบ น่ารักอะแล้วแบบสีสันมันมีแต่ความสดใสอะในเวียดูแล้วเพลินมาก
ๆ ใช่ ตั้งแต่ชุดน้องแล้วนะ
จริงคือถ้าเกิดทุกคนเห็นอาการเราก็คือเราแบบ <laughs> คือไม่รู้จะพูดอะไรแต่ทุกอย่างที่มันออกไปตอน
ฟินฟิน
react ก็คือเป็นคำตอบหมดแล้ว
ใช่ว่าแบบดี
ฟินมาก
ดีจริงๆนะชอบ
ส่งเวลากับอยู่กับพี่เตยก็คือส่งกันฉ่ำพี่เตย moment
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันโอ้ย
ทั้งวันทั้งคืน
แล้วตอนท้ายๆมีใครเข้ามาคะทุกคน
บ้าบอ เดินเข้ามาชน ใกล้
ใกล้
ใกล้ใจ ใกล้ไปไหมไม่เป็นไรพี่เตยบอกว่าใกล้ได้อีก
หน่อย ใกล้ได้อีก
โอเคนะ
ใกล้แล้วมันก็เขินไง
เขินเขินมาก
จริง
นี่ไม่ได้มีบทพูดไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ไม่ได้มีอะไรเลย
<laughs> แค่เขาเดินมาชนกันมองหน้ากันยิ้มเขิน
เขินแค่นั้นแล้วพอ
จริง
ฟินแล้ว
จริง
happy มีความสุข
เนาะ พอความเคมีมันแบบดีมากอ่ะ
จริง
มันก็เลย ทำแค่นี้แหละทุกคนไม่ต้องมีอะไรมากไปกว่านี้แหละมันก็เขินละ
เนาะ
ก็ อยากทำอะไรต่อทำได้เลยนะคะ
ใช่เพลงต่างๆปล่อยมาอีกได้เยอะๆจริง
เพลงปล่อยมีอีกปล่อยอีกรอเพลงต่อไปด้วยเพลงของเจเจ
ใช
ที่ตอน่แรกเราฟังแบบเสียงใครนะเสียงใครนะอะไรอย่างเงี้ย
น้องเจนสี่ใช่ไหมน้องเจเจ
น้องเจนสี่ใช่นี่เราเคยฟังน้องร้องเพลงในรายการแต่แบบจำเสียงน้องยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเคยฟังแบบแค่ในรายการไงไม่ได้เคยฟังน้องแบบไปร้องเพลงที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
คือตอนนั้นก็รู้แหละว่าน้องร้องเพลงเพราะก็แบบอุ้ยแปลกใจเหมือนกันที่น้องได้รับโอกาสมาร้องแล้วน้องร้องเพลงเพราะมากจริงๆอ่ะ
จริง
ชอบเนาะส่วนนี้ก็คือร้องเพราะอยู่แล้วพอร้องเพลงเพราะอยู่แล้วก็
นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วได้พี่แอมมาอีก
รอฟัง ได้พี่แอมมาแต่งเพลงอีกก็จะใช้คำแบบสละสลวยสวยงาม
จริง
เนาะก็
ฟิน
หวังว่าจะได้เห็นป๋อได้ร้องอีกหลาย ๆ เพลงเนาะเออ่ไปร้องเพลงประกอบนู่นนี่นั่นมีเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็หวังว่า
ใช เนาะ รอติดตามอยู่
ใช่น้องจะได้รับโอกาสนั้นอีกเยอะๆเนาะ
ถูกต้องค่ะและเดี๋ยวเราก็มาร่วมลุ้นกัน
อืม กับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะคะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน
ครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย